พอพูดถึงเรื่องของสงคราม การคว่ำบาตรแล้วก็แรงกดดันจากต่างชาตินะคะ คือสิ่งเหล่านี้ควรจะทำให้เศรษฐกิจนั้นล่มสลายใช่ไหมคะ แต่ก็แปลกใจนะคะคุณผู้ชม ทำไมรัสเซียเนี่ยยังคงยืนหยัดอยู่ได้ วันนี้เราจะมาไขปริศนา พร้อมเจาะลึกตัวเลขที่ทำให้ประเทศนี้ไม่มีวันล่ม แม้เผชิญวิกฤตระดับโลกค่ะ รัสเซียนะคะเผชิญกับวิกฤตที่หลากหลาย คือถ้าเกิดย้อนไปตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ เนี่ย ตอนนั้นที่เขาเข้ายึดไครเมียนะคะ ทำให้โลกตะวันตกเนี่ยตอบโต้ด้วยมาตรการคว่ำบาตรอย่างรุนแรง นอกจากนี้ในปี สองพันยี่สิบสอง ความตึงเครียดก็ยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้น เมื่อรัสเซียนั้นทำสงครามกับ Ukraine ซึ่งมาตรการยิ่งเข้มข้นและครอบคลุมมากขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือว่าธุรกิจ โดยมีรายงานนะคะว่ามาตรการที่ถูกบังคับใช้เนี่ยตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ถึงตอนนี้เนี่ยเกินกว่า หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย มาตรการแล้วนะคะ จากทั้งสหภาพยุโรปสหรัฐ แล้วก็พันธมิตรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินทุนสำรองสกุลเงินต่างประเทศของรัสเซียที่ตอนนั้นเนี่ยมีมูลค่ากว่า สามแสนห้าหมื่น ล้านดอลลาร์ ไม่สามารถนำมาใช้ได้เลย และยังมีการจำกัดการทำธุรกรรมทางการเงินของธนาคารกลางรัสเซียด้วยนะคะ คือสิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่เพียงแต่ส่งผลกระทบต่อการเงินการคลังเท่านั้นนะคะแต่ยังขัดขวางภาคธนาคาร สถาบันการเงิน บริษัทข้ามชาติรายใหญ่ ต่างก็ถอนตัวออกจากตลาดรัสเซียอย่างรวดเร็วค่ะ ในสถานการณ์ที่ท้าทายแบบนี้นะคะ รัสเซียเขาก็เลยต้องมีการปรับเปลี่ยนพวกยุทธศาสตร์ต่างๆ พูดง่ายๆว่าลดพึ่งพาตลาดตะวันตก แล้วก็หันไปหาพันธมิตรในเอเชีย แล้วก็ตลาดใหม่ๆ ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญนี้แหละค่ะ แม้ว่ารัสเซียจะถูกคว่ำบาตรด้วยมาตรการรุนแรง ประเทศนี้ก็ยังสามารถรักษาเสถียรภาพไว้ได้ค่ะ แม้ว่าจะเผชิญกับมาตรการคว่ำบาตรแล้วก็ความไม่แน่นอนของตลาดนะคะ รัสเซียก็ยังคงรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจได้อย่างน่าทึ่ง มาดูรายงานนิดนึงค่ะจาก Federal State Statistics Service แล้วก็ Medusa บอกว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยพบว่าการเติบโตของ จี ดี พี ของรัสเซียนะคะอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และ Nominal จี ดี พี ทะลุ สองร้อย ล้านล้านรูเบิล คิดเป็นเงินดอลลาร์ก็ประมาณ สองจุดสอง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ แต่นักวิเคราะห์บางรายนะคะก็ตั้งข้อสงสัยค่ะว่าการเติบโตของ จี ดี พี ครั้งนี้เนี่ยอาจจะได้รับแรงผลักดันจากการใช้จ่ายทางทหารแล้วก็การสนับสนุนภาคอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับสงคราม ซึ่งมองว่าอาจจะไม่ยั่งยืนในระยะยาวค่ะนอกจากนี้นะคะธนาคารกลางรัสเซียเนี่ยยังเข้าแทรกแซงตลาดด้วยการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วก็จำกัดการเคลื่อนย้ายเงินทุนนะคะเพื่อที่จะลดผลกระทบจากวิกฤตแล้วก็รักษาเสถียรภาพของค่าเงินรูเบิลต่อเนื่องด้วยค่ะ ในอดีต รัสเซียเนี่ยส่งออกน้ำมันแล้วก็ก๊าซธรรมชาติให้กับตลาดยุโรปแล้วก็ตะวันตกเป็นหลักนะคะ แต่ปรากฏว่าหลังจากถูกคว่ำบาตรอย่างรุนแรง เคล็ดลับในยุทธศาสตร์ก็คือปรับเปลี่ยนเส้นทางการส่งออกค่ะ ในปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ พบว่าส่วนแบ่งการส่งออกน้ำมันดิบเนี่ยเปลี่ยนไปค่ะ โดยจีนแล้วก็อินเดียเนี่ยคิดเป็นสัดส่วนนะ ครอบคลุมเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการส่งออกน้ำมันของรัสเซียเลยค่ะ ในขณะที่ตลาดยุโรปเนี่ยลดลงอย่างมาก โดยการส่งออกน้ำมันไปจีนนะคะ เพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบสาม แล้วก็ประมาณ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของน้ำมันที่เคยส่งออกไปยุโรปอะค่ะ ถูกปรับเปลี่ยนไปยังอินเดีย ทางด้านของก๊าซธรรมชาตินะคะ โครงการ Power of Siberia ได้เปิดเส้นทางส่งออกไปยังจีนอย่างต่อเนื่องค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ การปรับเปลี่ยนเส้นทางการส่งออกนี้เนี่ยไม่เพียงแต่ช่วยลดผลกระทบจากมาตรการตะวันตกนะคะ แต่ว่ายังเป็นกลยุทธ์สำคัญที่ช่วยให้ประเทศยังคงรักษารายได้มหาศาลจากภาคพลังงานในสภาวะวิกฤตนี้ค่ะ ประเด็นเรื่องของสงครามที่เกิดขึ้น ตลาดแรงงานของรัสเซียได้รับผลกระทบอย่างหนักค่ะ เพราะว่ามีการเกณฑ์ทหารในช่วงแรกนะคะ จากรายงานของ Institute of Economics at the Russian Academy of Science พบว่ารัสเซียขาดแคลนแรงงานถึงประมาณ สี่จุดแปด ล้านคน ณ สิ้นปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ แต่ยังไงก็ตามค่ะ เขามีกลไกภายในตลาดแรงงานนะคะ ตรงนี้ก็เลยช่วยให้เกิดการฟื้นตัวได้อย่างน่าทึ่งมากเลยค่ะ อัตราการว่างงานนะคะ ปรากฏว่าลดลงเหลือเพียงแค่ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นระดับที่ต่ำที่สุดที่เคยบันทึกไว้ค่ะ บริษัทต่างๆนะคะ เริ่มแข่งขันกันเพิ่มเงินเดือนจริง หรือที่เรียกว่า real wages ก็เป็นการดึงดูดแรงงานให้กลับมาทำงานละค่ะ ผู้เชี่ยวชาญชี้ให้เห็นนะคะว่าแม้ปัญหาประชากรแล้วก็การเกณฑ์ทหารเนี่ยอาจจะเป็นความท้าทายระยะยาว แต่การเพิ่มขึ้นของค่าตอบแทนและการปรับปรุงสภาพการทำงาน ตรงนี้แหละค่ะ ช่วยให้แรงงานนั้นค่อยๆฟื้นตัว แล้วก็กลับคืนเข้าสู่ตลาดได้ค่ะ แม้รัสเซียจะสามารถต้านทานผลกระทบจากการคว่ำบาตรได้เนี่ยนะคะ แต่คำถามสำคัญก็คือว่าจากความยั่งยืนนี้เนี่ยจะอยู่ได้นานแค่ไหน นักวิเคราะห์จาก ไอ เอ็ม เอฟ แล้วก็นักเศรษฐศาสตร์ชี้ว่าตัวเลข จี ดี พี ที่เพิ่มขึ้นครั้งนี้ส่วนใหญ่อาจจะเกิดจากเรื่องของราคาพลังงานที่สูงขึ้น มากกว่าการเติบโตของการผลิตที่แท้จริงค่ะ การใช้จ่ายทางทหารมหาศาลอาจจะกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้นได้นะคะ แต่ว่าไม่สร้างผลผลิตที่ยั่งยืนในระยะยาวค่ะ โครงสร้างเศรษฐกิจที่พึ่งพาการส่งออกพลังงานเป็นหลัก ยังคงเสี่ยงต่อความผันผวนของราคาตลาดโลก นักวิจัยจาก Center for Economic and Policy Research ระบุว่ากำลังแรงงานของรัสเซียเนี่ยลดลงอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากว่าวัยทำงานหลายแสนคนนะคะถูกส่งไปรบหรือหนีออกนอกประเทศ หนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้รัสเซียสามารถยืนหยัดในวิกฤตนี้ได้นะคะ ก็คือทรัพยากรธรรมชาติ อย่างน้ำมัน แล้วก็ก๊าซธรรมชาติ ที่ตอนนี้ทุกประเทศในโลกยังคงต้องพึ่งพา ด้วยการพลิกวิกฤตเป็นโอกาส รัสเซียก็หันมาเน้นตลาดเอเชีย แล้วก็สร้างความร่วมมือในภาคพลังงานอย่างเข้มแข็งค่ะ ซึ่งช่วยให้รายได้และความมั่นคงในเศรษฐกิจเติบโตต่อเนื่อง แต่คำถามที่ยังคงค้างคาเอาไว้อยู่นะคะ คือทรัพยากรธรรมชาติเหล่านี้เนี่ยที่เป็นเกราะป้องกันของรัสเซีย จะพาประเทศไปถึงไหน เมื่อโลกก้าวสู่ยุคของพลังงานสะอาด คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรคะ สามารถแสดงความคิดเห็นไปด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบเนื้อหาแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม หรือว่ากด Super Thanks ให้ปอมเป็นกำลังใจให้ปอมด้วยนะคะ วันนี้ปอมชริดาพรหมโยธีพร้อม Good Sharing ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ